ฮัลโหล มิสพริมเสริมสวยค่ะ ตอนนี้เรามีบริการอโรมาเทอราปีไอ้น้ำหอยกับพอกหน้าด้วยหางปลาค่ะ ลองพูดเร็วๆแบบนั้น5 ครั้งนะ ฮะ จะมาตอนนี้เหรอคะ เราจะรอค่ะ คอนนี่ เธอได้งานแล้ว ลูกค้า VIP อะต้องการเสริมสวยเต็มสุด1 วันเต็ม เธอต้องช่วยฉันนะ
ค่ะ มิสพริม
ทีนี้จำไว้ ลูกค้าต้องเป็นฝ่ายถูกเสมอ
ฉันคือคุณนายฟลาเวอรี่คารีภรรยาของลารีคารีที่สาม
ตายแล้ว
ฉันอยากจะพอกหน้าและต้องพอกเดี๋ยวนี้ด้วย
คอนนี่พอกหน้าให้คุณนายข่าวรีเร็ว
อุ๊ยตายตายโอ้
ผ้าของหนูร้อนๆจะดีต่อผิวหน้านะคะ
ฉันชอบแฮะแล้วไงต่อล่ะ
สาหร่าค่ะ ของใหม่ล่าสุด นั่นแหละจะช่วยให้ผิวหน้าดูอ่อนวัยช่วยหลับตาด้วยนะคะ
ฉันชอบนะ แม่อยากจะกลับไปเล่าให้สาวๆที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนฟังเรื่องนี้จังเลย
มิสพริมฮะ คุณเห็น เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
แล้วเธอล่ะมาทำอะไร
ทำไมเธอพูดแบบนั้นน่ะ
อะไรเนี่ย
แล้วทำไมจู่ๆก็หายตัวมา
ตอนนี้ฉันยังคุยเลยไม่ไล่
เธอไล่ฉันไปเฉยๆไม่ได้นะ
ฉันเปล่าไล่เธอ
เฮอร์แมน เธอทำโคโลนอโรมาเทอราปี6นะ
แจ๋วเลย ตอนนี้กลิ่นฉันเหมือนน้ำเน่าเดือนแปด
Shelldon พาเขากลับไปกล่องนะ กลับไปกล่องเถอะ ไว้ฉันจะเล่าทีหลัง
อ๋อเข้าใจแล้ว เธอได้งานใหม่แล้วล่ะสิ เธอคงได้ข่าวแล้วละมั้ง
ข่าวอะไรหรอ
พ่อบอกว่าค่าใช้จ่ายสูง อาจจะต้องขายโรงแรมชามิ่งแคลมให้คนนิสัยแย่
นิสัยแย่ๆนะกล้าได้ยังไงถึงบอกว่าฉันกับสามีเป็นคนแย่ๆ เพราะค่ะนี่ ลูกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ๆคุณนายคารี รู้จักเธอด้วยเหรอฮะ
นี่แม่ฉันเอง